เห็นอันนี้ไหมครับทุกคน เห็นเนาะ มาดูไปพร้อมกันดีกว่าว่ามันติดปัญหาอะไรเนี่ยผมผมจะให้เพื่อนๆดูนะ อือหือมดเต็มไปหมดเลย ดูสิ นี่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 ข้างใน ใครเจอปัญหานี้บ้าง แล้วมีวิธีแก้ไขยังไง ถ้าไม่มี
หาใหญ่แล้วมดนะครับ เข้าปลั๊กไฟใครเจอแบบผมบ้าง และมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ แต่ผมนะไม่อยากใช้อะไรกวาดหรอกนะครับ จะกวาดก็ไม่ได้ จะฉีดพ่นก็ไม่ดี เพราะมีสวิตช์วงจรอยู่ ตรงนี้เราก็จัดการเอาเจ้าตัวนี้ยังไม่บอกนะ ยังไม่เฉลยว่าคืออะไรอ่ะ เป่าเบอร์นี้ยังแรงไม่พอ เดี๋ยวผมปรับระดับก่อนนะ เป็นยังไงเรียบร้อย มดหายหมดทุกตัวนะครับ ให้รู้ไปว่านะครับ น้ำมาปลาจะกินมดไหมนะครับ แต่แน่นอนนะครับ น้ำมานะปลั๊กเราก็ช็อตตีไม่ได้ฮะต้องนี่เอาเอาลมเข้ามาไม่ใช่เอาน้ำมานะ จะได้มหายมดไปแล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ โลกสวยด้วยเครื่องมือของเราเจ้าโอซุกะตัวนี้นะครับ สวยไหมและถ้าใครนะครับ อยากมีประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ แก้ไขปัญหาได้แบบนี้นะครับ กดลงไปในกาก้าสีเหลืองๆตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ จะกดใจนะครับ จะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆและกดเซฟคลิปนะครับ ยินดีด้วยนะครับ